รถ SUV ทรงสปอร์ตเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลยต้องคันนี้กับเจ้า Honda CR-V 2.4e Two Wheel Drive รถปี 2018 ค่ะ มาพร้อมกับสีเทาแบบนี้เลยนะคะตัวไฟหน้านะคะ ต้องบอกว่าดีไซน์โฉบเฉี่ยวให้ความสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบ LED มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ล้อก็เท่สุดๆ กับล้อแม็กสี two-tone และตัวยางที่สามารถใช้งานได้แบบสบายๆ โดยที่ยังไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ นี่แค่รูปโฉมภายนอกยังรู้สึกว่าดูสปอร์ตดูลุยขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และตอนนี้เก๋เข้าไปอยู่ด้านในตัวรถแล้วค่ะ ด้านในเขาจะเป็นโทนสีดำนะทุกคนค่ะแล้วก็ได้เป็นเบาะหนังแบบทรงใหญ่นั่งสบายมากสภาพเบาะยังสวยแบบ แน่นๆ ตึงๆ แบบนี้เลยนะคะ ฝั่งทางด้านคนขับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยได้เป็นตัว Push Start นะคะพวงมาลัยเป็นรูปแบบ 3 ก้านเป็นตัว Multi Function นะคะ ปรับ volume ปรับโหมดได้มี Cruise Control ซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่น media นะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้เลย ขยับลงมาตัวแอร์ก็จะเป็นระบบดิจิตอลค่ะ เกียร์ออโต้มีเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า ช่องเสียบไฟที่วางของที่วางแก้วต่างๆ เลยค่ะ สภาพภายในบอกก่อนว่ายังดูใหม่ยังดูสวยอย่างคอนโซลด้านหน้าเนี่ยให้ดูนะทุกคน ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนเลย รวมไปถึงกับตัวเพดานยังดูสะอาดยังดูใหม่ไม่มีรอยอักขระใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ และนี่คือโซนด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่าไปเลยค่ะ และนี่คือโซนด้านหลังค่ะ อย่างที่ทราบกันดีตัวนี้จะเป็นตัว 2.4e ก็จะเป็นรูปแบบ 7 ที่นั่งนะคะทุกคนคะซึ่งเขาจะมีแอร์แถวที่2นะคะ แล้วก็มีแอร์ของแถวที่ 3 แบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแถวหลังสุดทุกคน ถ้ามีคนนั่งคุณก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าไม่มีคนนั่งคุณก็พับลงไป และแถวที่ 2 ก็สามารถพับลงได้แบบเป็นระนาบเดียวกัน ตัวนี้สามารถยกขึ้นเพื่อที่จะแบบรองรับในเรื่องของการวางของให้เป็นระนาบเดียวกันได้ด้วยนะคะ และสังเกตว่านะคะเขาเตรียมเอาไว้แบบเป็นรถอเนกประสงค์เผื่อไว้ในเรื่องของการวางของด้วย เพราะว่าหลังเบาะทั้งแถวที่ 2 และแถวที่ 3 มีการติดพรมรองรับในเรื่องของการวางของเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่บางทีคุณบอกว่าเฮ้ยคุณอยากนั่งชิลๆตรงนี้มันสูงไปแล้วจะนั่งยังไงอะปรับลงได้นะคะ ทุกคนปรับลงได้ง่ายดายมากเลยแบบนี้เลยนะคะเผื่อบางทีอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศไปนั่งชิลๆริมทะเลอะไรต่างๆชายหาดก็ได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ พื้นที่ภายในก็คือสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลายมากๆค่ะ รวมไปถึงนะคะนี่ด้านหลังของเขายังเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้อีกด้วย แล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบนี้เลยค่ะ ใครที่สนใจกับเจ้าคันนี้กับรถปี 2018 ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 649,000 บาทค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 12,000 นะคะ เพราะว่ายังเป็นรถปีใหม่กับปี 18 นะ ยังมีเรทดอกเบี้ยพิเศษต่างๆด้วยนะคะ ใครสนใจโทรมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 ค่ะ และใครกังวลในเรื่องของการซื้อรถมือสองต้องบอกก่อนว่ารถทุกคันของเราค่ะสภาพอย่างดี ไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% และเราเพิ่มความมั่นใจอีกหนึ่งต่อกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ 247 รายการนานสูงสุดถึง 4 ปีค่ะ มาชมตัวรถจริงได้นะคะ เพราะว่าโตโต้คาร์ของเราเปิดให้บริการทุกวันยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านเลย และใครที่กำลังมองหากับรถ7ที่นั่งนะคะ รถอเนกประสงค์รูปทรงแบบว่าสปอร์ตเท่ขับขี่คล่องตัว มาพร้อมกับความทะมัดทะแมงบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดและราคาสุดคุ้มอีกด้วยนั่นเอง กับตัว Honda CR-V 2.4 E ขับ 2 รถปี 2018 คันนี้ค่ะ และเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้หมดหน้าที่แล้วต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ